สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็ว่าอากาศดีเนาะ พี่ก็เลยจะไปดูไอ้สถานการณ์ที่ไอ้ชายทะเลซะหน่อยค่ะทุกคนเนาะ ว่ามันร้อนพอที่เราจะไปหากุ้งกันได้ไหม หรือว่าร้อนพอที่เราจะไปเดินชายหาดได้ไหมเนาะ และทุกคนก็จะได้เห็นว่าชายหาดบ้านเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะทุกคน ชายหาดบ้านเขานี่จะไม่เหมือนชายหาดบ้านเรานะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าชายหาดบ้านเราเนี่ยก็จะมีแม่ค้าหรือว่าไอ้ทุกคนเขาจะขายผลมงผลไม้เนาะทุกคน โอ้ย มันได้ช็อตเด็ดเลย นี่เนาะทุกคน โอ้โห มอเตอร์ไซค์ไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกบิ๊กไบค์ค่ะทุกคน โอ้โห พี่อยากจะถ่ายจังเลยอ่ะ ขออนุญาตเขาถ่ายได้ไหมเฮ้เนาะ อยากจะถ่ายเขาจังอ่ะ บิ๊กไบค์ค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเจอบิ๊กไบค์แล้วนะคะ บิ๊กไบค์ของเดนมาร์กค่ะทุกคน ดูเดนมาร์กก็มีบิ๊กไบค์นะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณที่เขาให้ถ่ายนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็กำลังจะเดินไป ขับรถออกไปแล้วนะคะทุกคน แหม ให้เกียรติมากเลยค่ะ ที่จะให้ Wanapa ได้ถ่ายคลิปของพวกเขานะคะทุกคน สุดยอดค่ะ นี่ค่ะทุกคน สุดยอดมากค่ะ ไม่ใช่คนแก่นะคะ มีแต่หนุ่มๆ ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน สุดยอดมาก เหลืออยู่คนหนึ่งที่ยังไม่ไปค่ะ เขาเป็นทีมเลยนะคะทุกคน เพราะมันเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะขับรถท่องเที่ยวไปอย่างนี้แหละค่ะ บ้านเขาเนาะ โอ้ย ดีใจสุดๆ เลยค่ะ นี่เหลืออีกคนสุดท้ายค่ะทุกคน ไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ และขอบคุณที่เขาให้เกียรติให้พี่ถ่ายนะคะ เพราะปกติบ้านเขานี่จะไม่ให้เราถ่ายรูปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ได้ช็อตเด็ดเลยค่ะทุกคน ที่ได้มาเจอไอ้มอเตอร์ไซค์ ไอ้บิ๊กไบค์เนาะ เขาเรียกบิ๊กไบค์เนาะบ้านเรา เขาไปกันแล้วค่ะทุกคน และเขาก็ให้เกียรติพี่ ให้พี่ได้ถ่ายรูปของพวกเขาเนาะ พี่ <laughs> ดีใจสุดๆ เลยวันนี้ได้ช็อตเด็ดอีกช็อตหนึ่งนะคะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณไอ้ที่ติดตามช่อง Wanapa Danmark นะคะ และก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ